มี4เมนูจตุรเทพเมนูที่แบบจานยักษ์ใหญ่
พี่คิดว่ายังไงที่เราจะต้องทานอาหารจานใหญ่ๆพี่จะทานหมดหรือเปล่า
มันก็ อ้าวไม่หมดมาไหมอ่ะ
ผมก็เลยต้องแข่งก่อน <laughs> เพื่อจะได้เป็นคนไทยอีก3ท่านที่เหลือนะครับผม
สู้
เละอยู่แต่ตอนนี้ซุนเดเละอยู่
ถึงกับมีการเซ็นสัญญากันเลยนะครับเป็นกฎ แข่งขันนะครับ เมนูท้าชิม นี่คือ เส้นบะหมี่600 กรัมเน็ตที่ผมต้องทานใช่ไหมเนี่ย
ข้าวปริมาณข้าว1 กิโลนะครับ
1 กิโลกรัม นี่คือของข้าวแกงกะหรี่พี่สิโอเคไหมครับ
โอเคอ่ะกิโลนึง
อันนี้คืออาหารข้าวหน้าแกงกะหรี่ นะครับของพี่สีนั่นเอง
ที่มาจริงเราก็รู้แกงกะหรี่มาจากอินเดียใช่ไหมครับแต่ถามว่าทำไมแล้วคนญี่ปุ่นมาฮิตกินแกงกะหรี่อะไรกันเยอะแยะก็บอกว่าคนที่นำแกงกะหรี่เข้ามาในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นกองทัพของประเทศอังกฤษอันปีประมาณยุค 90 เนี่ยแหละกินกันในกองทัพก่อน แล้วก็เผยแพร่ออกมาข้างนอกคนญี่ปุ่นก็รู้สึกว่าเอ๊ะรสชาติดีไม่เคยกินมาก่อนแล้วก็เริ่มทำขายพอทำขายก็เริ่มเป็นที่นิยมแล้วก็นิยมมาจนถึงปัจจุบัน
จานเรือ2จานมาติดกันแล้วครับดูอีกข้างหลังครับข้างหลัง
มีกุ้งชุบแป้งทอดให้ด้วยนะพี่สิถือว่าโอเคมากเลยนะ
2อันมาพร้อมกัน
ไอ้หนวดแม่งจะนั่งยังไง มึงจะนั่งยังไงหนวด
อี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 
หัวเราะอะไรเดี๋ยวมึงก็ลง
<laughs>
นี่มัน
What the fuck
นี่มันยิ่ง
เดี๋ยวถ่ายกับพี่เขาหน่อย
โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า
ประมาณ5จานอะ
อะไร
พูดอะไรสักคำพูดอะไรสักอย่าง
มึงดูหน้าดิมึงจะให้พูดอะไรอีก
เริ่มแล้วนะครับ
หายแล้ว
เริ่มไม่ถูกเลย
เชี่ยตักไปแล้วก็แบบ มึง
เฮ้ยอย่ามัวแต่เล่นอย่ามัวแต่เล่นเลย
สนุกสนุกตอนนี้เป็นสนุก
แต่รสชาติโอเคนะ
แกงกะหรี่อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
แกงกะหรี่อร่อยนะฮะ
ความอร่อยกับ มันอาจจะไม่ช่วย
หมดให้กินได้3 วันเนี่ยตายหา
ต้องเร็วกว่านี้ครับทุกคน จะบอกไว้ คือหมดอาจจะหมดแต่ต้องเร็วกว่านี้
แล้วก็ชิมหน่อยนะ
เมื่อวานเนี่ยดูรูป ใน Facebook ของทางร้าน เข้าใจว่ามันใหญ่ แต่เพิ่งเข้าใจวันเนี้ย วันที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันใหญ่มากเลย มันเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองมาตรฐาน
มันเท่าไหร่เลยเนี่ย
ส่วนพี่สิ
กินครึ่งอันกูยังกินไม่หมด
ผู้ซึ่งไม่เคยจะย่อท้อกับชะตากรรมใดๆนะครับ ก็เพิ่งพบกับกำแพง ที่สร้างจากทงคัตสึ3 ชิ้น โอ้เหลือ28 นาที
เริ่มนะครับเริ่มถ่ายไปเกือบครึ่งแล้ว
โอ้เกือบครึ่ง <laughs> เกือบครึ่งเกือบครึ่ง
愛してるっていうあなたの言葉はさよならよりも悲しい。これ以上何も言わなくていい。だからこの夜を止めて。
ทุกท่านอย่าลืมถ้าแพ้เนี่ยไม่ใช่แค่จ่ายตังค์ให้ทางร้านนะครับ เรายังมีวาซาบิก้อนนี้รอทุกท่านอยู่นะครับ ไม่มีใครฟังกูเลยว่ะ
กูจองแล้ววาซาบิเนี่ย กูมีเท่าไหร่เดี๋ยวกูจ่ายให้หมดเลยหมดตัวกูวันนี้เลย ขอเนี่ยให้พ่อกูได้กินบ้างเถอะ
จะออกกลับบ้าน
จะห่อกลับบ้าน
เหลือ21 20 นาที 30 วินาทีผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ อาหารทุกคนดูไม่ครึ่งทางเท่าไหร่ คุณหนวดนะฮะ
ตักแค่นี้ครับเรากิน
ตักแค่นี้แล้วก็กิน
เพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว
นี่มึงแข่งอยู่นะครับมึงไม่ได้กินเออระเหยอะไรได้ขนาดนั้นครับทุกคนไม่มีจิตวิญญาณแห่งบูชิโดเลยอ่ะ
โดปิ
มันเหมือนซามูไรญี่ปุ่นตอนเห็นเรือดำจากยุโรปอะ
อืม
เกิดมาไม่เคยเห็นโคตรพ่อโคตรแม่เรืออะไรใหญ่ขนาดนี้
อืม
แล้ว <laughs> อย่างที่บอก
อืม
ปีของมันเนี่ย เท่าไหร่ แดกข้าวเหี้ยจานเท่าไหร่
ใคร
799 บวกบวก
มีใครถามไหม
ผมต้องทำยังไงให้จิตวิญญาณบูชิโดของทุกคนลุกโชนขึ้นมาได้อีกครับเนี่ย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
ทำไงรู้ไหม
ทำไงครับ
มึงข้ามไปเทปหน้าเลย
มันจะเป็นจิตวิญญาณของมึงอยู่
บูชิโดใช่ไหม
นี่มันนี่เหลือเท่านี้แล้วเห็นไหมเห็นไหม
มึงโกยไปจะ หกฝั่งนู้นละมึงอย่าโกยเยอะลางเหลืออีก15 นาทีเนี่ย
เฮ้ยหมดอยู่แล้วโอ้โห15 นาทีใช่ไหม
จิตวิญญาณของบูชิโดมันต้องไม่ยอมแพ้อย่างนี้
กดไลค์เลย
สุดยอดสุดยอดแดกเสียเวลา
เดี๋ยวนี่ เฮ้ยโอ้ยครึ่งแล้วเห็นไหม
เรื่องเหี้ยอะไร
ทางร้านบอกว่าจานนี้นะครับยากิ ทานกัน6 คนไม่หมด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ซึ่งผม กินไปครึ่งแล้วโอ้โห
โอ้โหเก่งเก่งโอเคมึงพอแล้ว
นี่ไง
ไม่ต้องเอากูออกเยอะนะกูอายเขา
เหมือนปลาแล้วตอนนี้
คือยังไง
มันต้องตอด เนี่ยตอดที่อันนี้ซึ่งแม่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้เยอะ
เอาแล้วเล่นโทรศัพท์แล้วกูไม่ไหวแล้วจริงๆเล่นโทรศัพท์แล้วอะ
ทวารทั้งห้าพร้อมจะกระจุยออกหมดแล้วอะ
มันพร้อมที่จะสวนทางกลับขึ้นมาตลอดเวลา ประมาณนั้นแหละ
แล้วก็ไม่คิดว่าภายในระยะเวลา 3 เดือนนี้จะกินแกงกะหรี่ Tongkatsu อีกแล้ว
ก็คงไม่กินแล้วล่ะ หมี่ ผัดซั่ว
เรียกซะหมดเลยหมี่ซั่วโอ้ตายแล้ว มึงกินไปครึ่งหนึ่งเนี่ย ครึ่งหนึ่งของมึง
ไม่ใช่ถึงครึ่งว่าไม่รู้เดี๋ยวดูนะ
ลืมดูครับเวลาหมดลงเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยแพ้ว่ะ
สรุปนะครับก็ ทั้งน้าหนวดพี่สิแล้วก็พี่เจนนะครับ
โอ้
แพ้ไปในวันนี้นะครับ โดนทำโทษ3คนเลยนี่คือจานที่
หนักมาก
เหลือมานะฮะเทียบกับตอนแรกผมว่าก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ก็ครึ่งหนึ่ง
ไปครึ่งถือว่า
ข้าวนะแต่แกงไม่ค่อยเหลือไม่ค่อยลด
เรียนหาที่ไหน
เหลือแค่นี้นะฮะ เราก็จะให้กินวาซาบิ คนละหย่อมหนึ่งวิธีการก็คือเอาลิ้นมา เอาวาซาบิวางเข้าไป
เฮ้ย
แล้วก็ชักลิ้นกลับ
ทีเดียวหมดเลยเหรอ
ทีเดียวหมดในคำเดียว
ก้อนนี้นะ
ก้อนนี้ไงงั้นจะเรียกลงโทษเดี๋ยวพี่ เตรียมตัวนะครับ
เดี๋ยว
แล้วลิ้นออกมาครับ
จ่าย 2,000 ค่าเช็ดนะ
วางลงไปครับ อุปปากแล้วกินเข้าไปครับ กลืนเลยก็ได้กลืนเลยกลืนเลยกลืนเลยจบกลืนเลยจบ
ไม่ไหวอ่ะ กูกินไม่ลงโอ้ มึงกินไหมมึงกินไหม
โอเคนะครับเตรียมตัวนะครับพี่สีนะครับพี่สีนะครับ ลิ้นเป็นคนลิ้นสั้น เอาเลยครับ ทำไมต้องเดินวะ
เยี่ยมต้องมาลองต้องมาลอง เจอดึงเจอดึง เจอดึงรายต่อไปก็คือพี่เจน
หุบปากเอาไป ได้ไหม อย่าเพิ่งคายนะอย่าเพิ่งคาย
จะอ้วกอ่ะ สี
เหี้ยเจ้าเข้าเจ้าเข้า
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ทิชชู่ทิชชู่
สรุปว่า คลิปนี้กูมาทำอะไร
เออคือขอร้องบ้างได้ปะ
ก็ในฐานะที่เป็นโปรดิวเซอร์ ยอมไม่ได้เหมือนกัน ไออะไรนะข้าวหน้าเนื้อใช่ไหมกินหมด1 กิโลกินหมดได้วาซาบิแค่นี้ เด็กๆพร้อมไหมครับ
ไม่ได้พูดเลย ไม่รู้ ถ้าไม่ดีกูก็ตัดทิ้งแค่นั้นแหละ มีอำนาจอยู่แล้ว
3 2ไป เตรียมน้ำด้วยครับเตรียมน้ำ
มา
จะโต้เขา everything he the one
คุณไม่รู้วิธีกินไง
ไม่ถ้ากินอย่างเงี้ยมันก็ไอ้นี่ไง
ก็ไม่ได้บอกไม่ได้ห้ามเลย
นึกออกไหม คือมันไม่สะใจไงเข้าใจไหม
เอ้าผมบังคับคุณเหรอเนี่ย
ก็ถ้าใครคิดว่าแน่จริงท้องใหญ่ กินจุ
แล้วกินไว
นะครับกินไวกินอึดนะครับก็แนะนำนะครับที่ร้านนี้ก็ดูขนาดจานที่พวกผมทานไปก็ คงรู้นะครับว่ามันน่าสนใจนะครับที่ร้านนะครับ www.facebook.com/nararestaurant ครับ
นาระ Japanese Restaurant
Nara Japanese Restaurant
ลัสลอง ไปกันใหญ่